กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่โค้ชคีย์บอร์ดครับอยู่บราซิลได้หลักล้านครับพอโอนมาเล่นในทีมชาติ UAE ลิม่าครับฟันเป็นร้อยล้านเลยครับบาราโลสื่อในประเทศบราซิลครับได้นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการเจริญเติบโตทางด้านการเงินของแข้งอย่างฟาบิโอ ลิม่าที่ตัดสินใจโอนสัญชาติมารับใช้ทีมชาติ UAE ในทวีปเอเชียครับ ซึ่งในช่วงของการเริ่มต้นเมื่อ 20 ปีที่แล้วที่บนเส้นทางฟุตบอลอาชีพในบราซิลตอนนั้นอายุ 18 ปีครับกับสโมสรอีซาซ่าในบ้านเกิดในช่วงปี 2011 มีรายได้น้อยกว่าตอนนี้ในการโลดแล่นบนลีก UAE ถึง 20 เท่าครับในตัวเรื่องของค่าเหนื่อยที่ได้รับครับโดยทางสื่อบราซิลอย่างบาราโรครับออกมาเผยถึงรายละเอียดฟาบิโอ ลิม่าดาวเตะเกมรุกโอนสัญชาติทีมชาติ UAE ในวัย 27 ปีครับว่าสมัยที่ค้าแข้งที่บราซิลในช่วงอายุ 18 ปีกับทีมอีซาซ่าเขาได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 1.5 แสนยูโรครับก็ประมาณ 5.77 ล้านบาทต่อปีครับซึ่งเส้นทางฟุตบอลในบราซิลกับการลงเล่นกับสโมสรอาราดิโกโกไอเนเซ่ วัสโกดากามายังมีค่าเหนื่อยไม่สูงนักแต่หลังออกมาพิสูจน์ตัวเองต่างแดนในลีก UAE กับอาวาเซนนะครับพร้อมกับโอนสัญชาติเล่นให้กับทีมชาติ UAE มูลค่าปัจจุบันของรายได้สูงขึ้นถึง 20 เท่า มีมูลค่า 3 ล้านยูโรหรือประมาณ 114 ล้านบาทครับสำหรับฟาบิโอ ลิม่าแข้งบราซิลวัย 27 ปีที่โอนสัญชาติมาเล่นให้กับทีมชาติ UAE ถูกจับตามองว่าเป็นตัวแทนของโอมาอับดุรามานครับกองกลางพรสวรรค์ที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานเพราะแข้งรายนี้มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมแถมการยิงประตูที่เฉียบคมตลอดฤดูกาลที่ผ่านมาที่ลงเล่นให้กับอันวาเซนไป 24 เกมยิงไป 23 ประตูครับขณะเดียวกันครับลงรับใช้ทีมชาติ UAE เล่นไปแล้ว 9 เกมยิงไป 4 ประตูสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1ไลค์1แชร์จากท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ